ณ ทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ มีแมวน้อยตัวอ้วนกลมขนปุยชื่อลูก้า เขาเป็นแมวสีขาวสะอาด แต่มีปลายเท้าและปลายหางเป็นสีเทาอ่อน ดวงตาสีฟ้าสดใสของเขามองโลกอย่างอ่อนโยนเสมอ วันหนึ่ง ขณะที่ลูก้ากำลังเดินเล่น เขาได้ยินเสียงร้องจิ๊บจิ๊บแผ่วเบา จึงเดินตามเสียงไปจนพบลูกหนูตัวจิ๋วกำลังตัวสั่นอยู่ข้างแอ่งน้ำใหญ่ที่ขวางทางอยู่ มันกลัวจนไม่กล้าขยับไปไหน ลูก้าผู้ใจดีไม่ได้คิดจะทำร้ายเลย เขากลับค่อยๆใช้จมูกนุ่มๆของเขา ดันใบไม้แห้งใบใหญ่ไปให้ลูกหนูปีนขึ้น แล้วจึงค่อยๆเข็นใบไม้ข้ามแอ่งน้ำไปส่งยังที่ปลอดภัย ลูกหนูน้อยหันมามองด้วยความขอบคุณ ตั้งแต่นั้นมา แมวน้อยผู้กล้าหาญกับเพื่อนตัวจิ๋วก็ได้เรียนรู้ว่า ความเมตตาสามารถสร้างมิตรภาพที่สวยงามได้เสมอ ไม่ว่าเราจะแตกต่างกันแค่ไหนก็ตาม